อันนี้เราก็เอาไว้ตรงปลายแค่นี้พอที่หยิกนี่เราก็ยืดมา
ไม่ใช่โรคธรรมดาเป็นถึงเป็น แรงก็เข้าโรงพยาบาลก็รักษา
ครึ่งหัวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตรงปลายเราก็จะเซ็ต
โรคปอดให้เรามาเย็บเอง
บีบเราก็ไปลอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันลงน้ำยา
เออร้อนอยู่
นี่เราก็ใส่ตัวนี้เนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย ใส่ผสมในครีมยืดเลยนะคะ
เพราะว่าปีใหม่นี้มันอะไรนะ
ตัวนี้ดีมากๆ
กรุงเทพ
แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะ
เปิดกรุงเทพท่องเที่ยวแล้วนี่อาจจะเป็นปีใหม่เลยนะอาจจะมีงานมา
ใส่เยอะเกินก็ไม่ดี สำหรับซ่อมแซมผมเสียนะคะ แล้วใส่แกด้วยทำไมนิ่มๆจริง เลื่อนคิ้วสวยค่ะ ออกมาสองหัวเดี๋ยวมาดูกันนะคะ
แล้วทำอะไรนะ
ให้ดูว่าสองหัวออกมาแตกต่างกันแค่ไหน
ไม่บอกโชดแล้วนะ
คนก่อน
เอาตั้งแต่มาแต่เช้าแล้วไม่ได้กลับบ้าน
อันนี้เราก็ลงแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ
เคยโทร
ก็มันเลิกข้าวโพดไปแล้วมั้ง
ตรงปลายไม่ต้อง
มากันหั่นก็บอกว่าโคตรเป็นว่า
มันเลิกข้าวโพดมาแล้วมั้งมันรู้ช่วงเมื่อ
เพราะว่า ตรงปลายเราต้องการให้มันเหลือรอนนิดนึง
เป็นอาทิตย์อะ
ให้มันมีวอลลุ่มไง เหมือนยืดโคนดัดปลายเพราะว่า
คนแม่ไอ้คนอะไร
เขาดัดมาแล้วฝอยเรามาแก้ใหม่นะคะ
ไอ้นะ
ทุกคน
ว่าเดี๋ยวจะดัดปลาย
ไอ้โจ้ ตอนนี้มันเลิกข้าวโพดมาแล้วแหละ
อันนี้เราก็เอาแค่โคน
ก็ไปวิ่งหาปีเปียก
คืนนอนนอนอยู่4 ทุ่มมากทั้งเฮาทั้งหอน
เนี่ย ว่าจะไปมีไม่เห็นอะไรแบบนั้นนะเนี่ย
เจอทีเปล่า
อ๋อกลัวนะ
โง่จริง
ใคร
ก็จะเสียง
โง่
นี่เกาะที่หัวตาย
โอ้
เขาไปพูดเลยเนาะ มีห้องใกล้ๆก่อนห้องเก่าใกล้
ก็อยู่มาในนั้นนะ
ไม่ใช่เมื่อคืนมันเป็น วันโกนด้วยไง
เดี๋ยวไปต้องมีคู่มีอะไรไม่
ว่า เช้ามาวันพระไง
ต้องเลิก
พี่
วันผีก็จะมาเที่ยวบ้านแหละ
แล้ววันพระจะออกไป
วันพระก็จะมาเยี่ยมญาติอะไรเงี้ย คนโบราณเขาเล่ากันอะ
ไม่ต้องมาแล้วไปเถอะ
ก็มาเยี่ยมญาติบ้างก็ได้นะ
เยอะ ไม่ต้องมาแล้วไปเถอะ
อันนี้เราก็ลงเงี้ยแค่นึงอันนี้ก็ปล่อยปลายไว้งี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเสร็จเราก็ยืดโคนนะ ปลายเขามีวอลลุ่มแล้วเราก็จะเป็นยืดโคนดัดปลายเขามีวอลลุ่มดัดแล้วเราก็ซอยทิ้งไปเพราะว่ามันไม่นี่แต่มันไม่มีรอนอะไม่สวยอะ เราก็สับความหนานิดนึงเห็นไหมสวยแล้วโหเลิศค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาลงตัวสองตัวล็อกกันนะคะ ใครมีปัญหามาแก้ได้นะคะ ไม่แพงด้วยค่ะ ราคาเป็นกันเอง ร้านยาใจคนจน <laughs> สวยแล้วทำให้ลูกค้าสวยเกิดชนะได้เป็นนางฟ้า ตอนนี้รางวัลลอย <laughs> ถ้าเราทำงานอ่ะ มันก็สนุกกับการทำงานวันนี้ลูกค้าดีมากไม่ค่อยงี่เง่าแต่ละคน น่ารัก เห็นป่ะตรงแล้วนะคะ กลายเป็นทรงผมที่กำลังฮิตเลยคุณนาย เห็นป่ะมาหานาแล้วสวยกลับไปทุกคน ต้องรีบก่อนเดี๋ยว อันนี้เราก็จะมาลงตัวล็อกกันแล้วนะตัวโกกค่ะ เสร็จแล้วคนนี้ก็จัดเขินแล้วก็คนนี้เจ๊ว่าต้องจัดล็อกให้ถูกไม่งั้นเวียนหัวตายห่าเลยทำหมดแล้ว อันนี้เราก็มาลงตัวล็อกกันนะคะ แค่ครึ่งเดียวค่ะ ลูกค้าก็หลากหลายอารมณ์ยืดครึ่งไอ้นี่ครึ่งหัวอะไรเงี้ยได้หมดร้านนี้รับหมดเลย ยืดโคน ยืดหน้าม้ายืดหางเต่ารับหมดอ่ะ เดี๋ยวต้องรีบแต่คุณนายจะต้องไปกรีดไอ้นี่นี่เราก็ลงอย่างนี้นะคะ เหมือนกันหมดทุกหัว
ต้องยืดแล้วต้องดัดปลายไหม
ปลายเขามีวอลลุ่มอยู่แล้วไงที่เราซอยตรงนั้นทิ้งไงที่เขาดัดมาแล้วมันจะดูแบบฝอยอ่ะ
อืม
นี่เราก็มาลบ ออก แล้วก็ซอยแล้วก็มายืดโคนแล้วก็ปลายมันก็จะมีวอลลุ่มอยู่ไง ร้านนี้ก็ซ่อมได้นะ ขอให้บอกจะเอาสวยแบบไหน มันก็ทำได้เล็บที่นี้ว่ากลัวจะเจ็บไง ต้องนานนี่แหละไวเดียวทันใจ แป๊บเดียวแหละใจเย็นสวย
ง่วงนอนแล้วเนี่ย
อย่างง่วง
ไม่มา
<laughs> อย่างง่วงอย่างง่วงผิวไปเลยค่ะ
เกรงใจ เพราะว่าตอนงานแต่งก็ไปแล้วอันนี้เนาะ
อบนี้เสร็จ
เขาเกรงใจเขาเลยไม่มาบอก
เดี๋ยวก็มารอบ อีกรอบมีคนนึงสวยอะนู่นไง
เพื่อนๆบอกไอ้แต้มคนเดียวหรอมั้งแต้มก็ไป
โอเคเสร็จแล้วนะคะ
เอาไม่เห็นบอกแนทเลยแนทไม่รู้
อืมแต้มมันทำแล้ว
อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลงสีกันเลยนะคะ
วันนี้สอง
นี่เราจะลงเป็นของบีเงิน ยี่ห้อบีเงินนะ
เอสาสองใช่ไหม
สะสอง รีบ
ยาสระผมอันไหนอะ
ยาสระผม ตัวนั้นแหละตัวขาวนั่นแหละเพราะผมไม่ได้เสีย
อืมเล็บยังไม่ทำ
แล้ว ผมมัน เสร็จละ
ทุกทีจะทำเล็บด้วยยังไม่ทำทำผมยัง
นี้เราก็จะมาลงกันเข้าอบนะคะ ลืมไปอันนี้ครอบทำไมอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรนะอุ่น แค่นอนนะตีสองตีสามแล้วหนูก็รักติดเองแล้วหนู
ปัจจัยเอาของยี่ห้อบีเงินเมื่อเราไม่ทำร้ายผม
ไหนก็ได้ที่มัน
เพราะว่ามันไม่มีสารเคมีเลยไง มันใช้ไอ้น้ำผสม แต่สีมันไม่แรงเท่าไหร่
แล้วมันติดดีป่ะเจ๊นาง
ติดดี แต่สีเขาไม่แรงติดดีแต่ผมงอกติดดีจะตาย
อืม
โกกแป๊บเดียวก็ติดแล้วอ่ะดีมากๆ
ต้องแรงหรอกแก่แล้วนะ
แต่ก็สีเขานุ่มดีนะ
อืม
พวกกันยากันเยอะก็มาโกกนี่แหละ โกกกันเยอะวันๆอ่ะ
โขกเองแล้วมันไม่ได้สีมันมาไม่เสมอนะ
ใช่มันไม่เสมอโกกเองอ่ะช่างเขาจะหวีจนเข้าเส้นอ่ะ
อืม
เห็นว่าเสร็จแล้วจะดูคันนี้ก็โล่งแล้วเหลือตา หนีบอย่างเดียว ช่างก็ไวอย่างกับจรวด
ไวพอ
<laughs> ทำคนนี้กระโดดไปคนนั้นโยกมาคนนี้
เก่งมาก
โอ้โหสุดยอดแล้ว
เก่งยอมรับ
เก่งไปหมดเลย
เก่งไปหมด
วางตารางงานไว้ดีมาก
วางตารางงาน มันจะติดง่ายไง
อืม
ติดง่ายมากแล้วดีด้วยลงดี แป๊บเดียวแหละ แล้วก็ไม่มีกลิ่นไม่มีเหม็นแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะไปเหม็นหัว หรือว่าจะแสบไม่มี ไอ้นี่เลย
มันเย็นด้วย
เคมีเลย เห็นปะเย็นไหม
เย็น
สุดยอดแล้วดีด้วย ทีหลังมาก็ตัวนี้เพราะรุ่นเราอ่ะรุ่นมีอายุแล้วก็ต้องใช้ตัวนี้แหละ
ขนาดแตะเล็บนะเนี่ย
ทำไม
ยังไม่เจ็บเลย
จริงปะ
หรือโล่งไปหมดเลย
ขุดจนยับไปแล้วหมดเรียบร้อย
เออ เหนือโผล่ยังไม่เจ็บเลย เบาไปเลย
เบาไปสิเล็บขบ นี่ก็ติด
ตีนเตินลื่นไปเลยเนี่ย ไม่งั้นก็เหมือนเหงือกปลาหมอโขกอ่ะ
มาแล้วก็ไม่ได้ทำต้องลุยให้หน่อย สวยหน่อย โอเค เดี๋ยวเราก็มาลงสีเดี๋ยวมาดูกันโอเค
สี่ปี ตอนนั้นทำแบบนี้
เราดูแลเขาเราไปจ่าย
โอ๊ย
แล้วใครดูแล
ให้หลาน แบ่งกันคนละครึ่ง
คนทำงาน
อืม เขาก็ทำให้ ซื้อตั้งแต่แรกเกิดใหม่ๆแล้วส่วน
อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ
อ๋อ
เราก็บิดให้ นี่เลย อันนี้เดี๋ยวไปก็มัดเราแค่ให้งุ้มๆ
อืม
เพราะมันตรงสวยแล้วเนี่ย
อืมดีเลยข้างรอบนี้มันหมุนๆเลย ตอนแรกมันหยิกถึงโคนมันก็ไม่กลับมา
อืม
ทีก็
หัวฟูเป็นกระรอก
หัวฟูเลย
มันสวยแล้วมีวอลลุ่มเลย
สีเขียว
เหมือนยืดโคนดัดปลาย เพราะว่ามันมีหยิกอยู่แล้วเราก็มาซ่อมใหม่ ซอยทิ้ง สวยเลย
มันก็จะวอนเลยมันก็จะแบบ ผมจะ ผมจะมันเลย
ก็เรียกมีวอลลุ่มไง
มีวอลลุ่มนั่นแหละ เขาเรียกทรงมีวอลลุ่มถ้าเราตรงดิ่งเลยมันก็จะไม่สวยมันก็จะแบบนึงแต่ถ้ามันแบบไม่มีเชื้อดัดมันจะสวย
สวยสวย เนี่ยเห็นปะ สวยพอดี
มีวอลลุ่ม
อันนี้เรามาซอยเปลี่ยนใหม่เลยโอเค ลูกค้าก็รีบจะไปกรีดนมแล้ว อุ้ยรีบสวยเหลือเกินค่ะเดี๋ยวใส่ตัวนี้หน่อยโอ้นี่ทำไมเสียไม่ได้
อันนั้นมัน
ลูกค้าก็รีบค่ะจะรีบไปกรีด รีดนมวัวแล้ว สวยเลยมาจัดตรงให้ใหม่เดี๋ยวเวลาสระปุ๊บ แล้วตัวเองก็ถ้าเป่าก็ให้เป็นอย่างนี้ถ้าเกิดได้ก็ขยำก็เป็นสวย
ขยำ ขยำ
นี่เห็นป่ะสวยพอดี
ขยำปลายมันนะแล้วก็
โอเคอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
ค่าเสียหาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสวยนะคะนี่ซอยใหม่จัดตรงใหม่